ท่านประธานที่เคารพ กระผมไชยา พรหมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภูพรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านประธาน และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติของสภาแห่งนี้ ที่ให้ความไว้วางใจให้ผมทำหน้าที่ เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง เพื่อแบ่งเบาภาระงานของท่านประธานสภา ผมขอยืนยันกับท่านสมาชิกในสภาแห่งนี้ว่า ผมจะใช้ความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ทางการเมือง ตลอดชีวิตการทำงานของผมนั้นเพื่อสภาแห่งนี้ อย่างน้อย ผมคิดว่า สถาบันนิติบัญญัติของเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นนกลไกที่มีความสำคัญ ไม่แพ้ อำนาจฝ่ายบริหาร ท่านประธานเองและผมเอง อยู่สภานี้มานานตั้งแต่ สภาที่อยู่ถนนอู่ทองไหนจนถึงสถานที่ปัจจุบันนี้ เราได้ผ่าน กงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมือง ในสถานการณ์การเมืองที่มีความแตกต่างกันแล้วแต่ยุคสมัยมา ผมเชื่อมั่นว่าสถาบันนิติบัญญัตินั้นเป็นสถาบันที่ เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนไม่แพ้กับฝ่ายนิติบัญญัติ ดังนั้นกลไกของฝ่ายนิติบัญญัติ ไม่ว่าจะเป็นการเสนอข้อหารือ ไม่ว่าจะเรื่องของการเสนอยติการตั้งกระทู้ถาม ตลอดจนกลไกของกรรมาธิการแต่ละคณะนั้น คือที่พึ่งของพี่น้องประชาชน และผมก็อยากจะเห็นว่า องค์กรนิติบัญญัติแห่งนี้จะเป็นองค์กรเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ในโอกาสต่อไปนี่คือสิ่งที่ผมมีความมั่นใจว่า สถาบันนิติบัญญัติของเรานั้นเนี่ยได้ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนาน และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเห็น ในขณะที่ผมดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ที่จะช่วยงานท่านประธานนั้นก็คือว่า ผมอยากจะเห็นความร่วมมือ ความร่วมใจ ไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เพราะว่าสถาบันแห่งนี้ถือว่า เป็นบ้านของเรา อย่างน้อยผมอยากจะเห็นความร่วมมือทั้ง ท่านสมาชิกจากซีกฝ่ายค้าน และซีกรัฐบาลว่า สิ่งใดที่มันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนและเป็นประโยชน์ต่อประเทศนี้ เราจะไม่มีความเป็น ความขัดแย้งทางด้านการเมืองนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็น และผมพร้อมที่จะทำงานและก็จับมือกับทุกฝ่าย กับทุกท่าน ในการทำงานให้สถาบันแห่งนี้ เป็นสถาบันที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง และผม ขอยืนยันกับท่านสมาชิกทั้งทั้งหลายว่า ถึงแม้ผมจะมาจากสังกัดพรรคการเมืองก็ตาม คือพรรคเพื่อไทย แต่เมื่อผมมานั่งเป็นประธานในที่ประชุม สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนสติผมอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือว่า ผมจะต้องวางตัวให้เป็นกลาง และก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วยความเที่ยงธรรม ให้ความเสมอภาคกับท่านสมาชิกทุกคน ผมอยากจะขอโอกาสท่านสมาชิก ไม่ว่าจะซีกรัฐบาลหรือซีกฝ่ายค้านว่า ขอให้เปิดใจให้ผมได้มีโอกาสได้ทำงาน เพื่อสร้างสถาบันนิติบัญญัติแห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นบ้านของเรานั้น ให้มีความมั่นคง มีความเข้มแข็ง เพื่อทำงานรับใช้ของพี่น้องในบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติ และขอขอบคุณท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสผมในการทำงานครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับก็ขอบคุณคุณไชยา พรหมานะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ